เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเสียงของฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์คือเมื่อวานนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์คุณชินวรบุญเกียรติในฐานะที่เป็นวิปร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นนะฮะอภิปรายแสดงความเห็นบอกว่าการที่จะเลื่อนโหวตออกไปโดยมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก่อนมาศึกษาว่าจะโหวตไม่โหวตกันยังไงเนี่ยนะแบบนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
คือแบบนี้เนี่ยมันไม่มีการคุยมาก่อนแต่ท่านผู้ชมมันเป็นข่าวลือมาก่อนผมวิเคราะห์ไปเมื่อวันพุธบอกว่ามีความพยายามของบางคนบางฝ่ายที่เขาอยากจะให้ตั้งกรรมาธิการแล้วถ่วงเวลาในการโหวตออกไปซึ่งถัดมาวันพฤหัสทุกคนก็ปฏิเสธวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านบอกไม่มีไม่เคยคุยสวบอกไม่เคยได้ยินแต่สุดท้ายข่าวลือในวันนั้นมันก็เป็นจริงเมื่อวานนี้นะฮะทีนี้นอกจากจะมีพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยนะฮะคุณภราดรปริศนานันทกุลเมื่อวานนี้เสร็จการประชุมปั๊บก็ต้องออกมาแถลงข่าวเหมือนกันออกมา ขอโทษ
ขอโทษ
ใช้คำว่าขอโทษสังคมนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยตั้งใจกันเมื่อวานนี้คือยติมันมีหลายยติฮะมันมีทั้งของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่เอาของฝ่ายค้านเอาของรัฐบาลก็ได้ไม่เอาของรัฐบาลแต่จะตีตกของยติของเพื่อไทยสี่ยติก็ได้คือมันมีช้อยหลายช้อยแต่สุดท้ายกลับเลือกที่จะไม่ลงมติทางคุณภราดรก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกว่าในฐานะที่ภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องขอโทษสังคมเพราะเมื่อวานนี้เหตุผลสำคัญที่เขาใช้เป็นข้ออ้างในการเลื่อนเนี่ยนะก็บอกว่ายติหงยติเนี่ยมันมีสวบางกลุ่มที่เขา เอ่อยังไม่สบายใจกับข้อเสนอที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเสนอมาก็เลยจะขอเวลาในการศึกษาให้ละเอียดขึ้นทีนี้ท่านผู้ชมผมชวนคุยกันเบรกวิเคราะห์กันตรงนี้นิดนึงนะฮะคือพอเกมมันเป็นแบบนี้เนี่ยไทม์ไลน์ของรัฐบาลรัฐบาลเพิ่งจะทำงานได้มาปีกว่านิดๆถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
อายุรัฐบาลยังเหลืออีกเวลาเป็นสามปีทีนี้ถ้ามาดูไทม์ไลน์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่ากับว่าตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันยังไม่ถูกนับหนึ่งเลยนะฮะวาระแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าเลยว่าจะแก้ไม่แก้กันอย่างไรซึ่งการที่เลื่อนเวลาในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปเนี่ยซึ่งเราก็วิเคราะห์กันมาตลอดว่าอย่างเร็วก็ปีกว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายค้านเองเขายังยอมรับเลยว่าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต่ำสองปีไหนจะประชามติกันก่อนเสร็จแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งสสรเอาสสรมาร่างแล้วก็ต้องประชามติกันอีกรอบนึงเนี่ยคือไม่ต่ำสองปีแน่ๆดังนั้นก็เลยถูกวิเคราะห์ว่าการที่เวลาที่มันถูกทอดออกไปเนี่ยมันก็เป็นการซื้อเวลาให้กับรัฐบาลด้วยหรือไม่แต่ทีนี้เงื่อนไขนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านสวเขารู้ดีอยู่ละแต่มันมีการกดดันจากข้างนอกสภาคือกลุ่มผู้ชุมนุมแน่นอนว่าเมื่อวานเขาไปปักหลักใช้คำนี้ได้ครับไปกดดันสวนั่นแหละให้ร่วมผ่านยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญการที่เมื่อวานนี้สวเลือกที่จะทวงเวลาออกไปก่อนเนี่ยมันเป็นไปได้หรือไม่ว่าตอนนี้ฝั่งภาครัฐบาลเขามั่นใจเหรอว่าจะสามารถดูแลจัดการกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่พอใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ได้หรือหรือมันจะเป็นเพราะเหตุผลอื่น
คือต้องมองว่ามันมีสามทางให้เลือก
อ่า
สำหรับมุมมองของคนที่เลือกที่จะใช้วิธีนี้
ครับ
ไปต่อ ถ้าเกิดว่าไปต่อลงมติ
อืม
วาระที่หนึ่ง บอกแล้วว่าจะเจอผู้ชุมนุมหลายฝ่าย
ครับ
เจอผู้ชุมนุมทุกขั้ว
อืม
ถ้าไปต่อจะเจอกลุ่มไทยภักดีครับ
ครับ
เพราะว่าเขาประกาศชัดเจนว่าจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยแน่นอน
อืม
นะครับอันนี้ถ้าไปต่อเจอไทยภักดีแต่ถ้าโหวตคว่ำ
ครับ อ่า
เจอปลดแอก เจอปลดแอกซึ่งเมื่อวานนี้ก็ยืนรอกันอยู่แล้วด้านนอกของอาคารรัฐสภา
ครับ ใช้คำว่าล้อมสภาเลยเพราะว่าปิดทุกทางเข้าออกแม้แต่ฝั่งท่าเรือด้วย
ครับ เพียงแต่ว่าถ้าเลือกการชะลอออกไป
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยๆไปคุยหาทางลงกัน
ครับ
ยังไม่ได้คว่ำนะ
อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้ไปนะ
ครับ
แล้วค่อยให้เวลาเป็นเครื่องมือในการที่จะแสวงหาการพูดคุยกันอันนี้อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ ฝากฝั่งของคนที่เสนอให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมสามฝ่ายเนี่ยเลื่อนออกไปก่อน
อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือบรรยากาศใน สถานการณ์การเมืองในขณะนี้
อืม
ในของภาคฝั่งของการเมืองเนี่ยแหละ
ครับ
คือบรรยากาศการอภิปราย ในสภาสองวันนี้ไม่เอื้อต่อการลงมติอย่างมาก
อืม
เพราะมันเหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจสมาชิกวุฒิสภากลายเป็นการ
ครับ อ่า
กล่าวหาโจมตีกันไปมาระหว่างสวกับพรรคร่วมฝ่ายค้านบางพรรค
อืม
ซึ่ง ผู้สังเกตการเมืองมองตรงกันว่าบรรยากาศแบบนี้ถ้าคุณจะไปแสวงหาเสียงจากสวให้มาร่วมเห็นด้วยแล้วก็ยกมือทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้อภิปรายด่าเขา เขาจะโหวตให้ได้อย่างไร
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นก็คือ พรรคการเมือง อยากแก้รัฐธรรมนูญนี้ มากแค่ไหน
อืม
จริงหรือเปล่า มีหนึ่งพรรคที่เสียประโยชน์เต็มๆจากการใช้รัฐธรรมนูญนี้โดยเฉพาะกระบวนการเลือกตั้ง
ครับ
ตรงไปตรงมาคือพรรคเพื่อไทย
อ่า
เพราะชนะการเลือกตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่พรรคการเมืองอื่นโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ได้ประโยชน์จากบัตรเลือกตั้งใบเดียว
อืม อืม
ได้ประโยชน์จากกระบวนการคิดคะแนน ที่ทำให้มีสสปาร์ตี้ลิสต์จำนวนมากๆ
ครับ
เขาเห็นด้วยหรือเปล่ากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะวิธีการเลือกตั้ง
อืม
สรุปมวลแล้วเนี่ย อาจจะมีแค่ไม่กี่พรรค ที่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆและที่สำคัญคือพรรคที่อาจจะไม่ได้อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่แค่ฝากฝั่งรัฐบาล
อืม ครับ
แต่ไปปรากฏอยู่ในพรรคฝ่ายค้านบางพรรคด้วย
อืมสรุปแล้วนะท่านผู้ชมเวลาที่ทอดออกไปนอกจากจะเป็นเรื่องของปัจจัยทางการเมืองส่วนหนึ่งหรือจริงๆแล้วคำตอบมันอาจจะง่ายๆก็คือมีบางกลุ่มบางฝ่ายเขาไม่อยากแก้ ทีนี้ท่านผู้ชมมาดูประเด็นที่สวเขาลังเลเมื่อวานนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าขมวดประเด็นเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสิบประเด็นที่มีการอภิปรายที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ชัดยังไม่เคลียร์ขอเวลาให้สวไปเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เป็นหลักการนะครับที่มีการโยนหินถามทางออกมาจากสวจริงๆมีสองท่านเท่านั้นนะฮะตั้งแต่เมื่อวานเราวิเคราะห์มาทีหนึ่งแล้วมีน้อง
ก็คือคุณเฉลิมชัยเครืองาม
อ่า น้องชายของอาจารย์วิษณุคนหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับเป็นอดีตรองประธานสนชปัจจุบันเป็นสวอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ด้วยประเด็นที่เขาตั้งคำถามก็คือว่ามีการยกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ยุคนั้นสมัยนั้นสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยมีความพยายามที่จะแก้ไขที่มาสวถ้าจำกันได้ทีนี้ก็มีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเขาก็บอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญที่มาจากการร่างของประชาชนผ่านการการผ่านการทำประชามติมาถ้าจะแก้ก็ต้องทำประชามติเมื่อวานนี้จึงเป็นประเด็นนี้ฮะที่ค่อนข้างที่จะมีหลักมีฐานมีหลักมีเกณฑ์ที่จะต้องถกเถียงกันหน่อยคือเขามองว่าสรุปเป็นภาษาทั่วไปเข้าใจง่ายๆนะคือก่อนที่จะมาโหวตว่าจะแก้ไม่แก้กันเนี่ย มันควรที่จะเริ่มที่ประชามติก่อนไหมประเด็นนี้เมื่อวานนี้คุณสุรชัยก็ตั้งธงนี้ไว้เหมือนกัน
ครับและคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับก็เป็นคนที่
อืม
เหมือนตอบคำถามนี้คือเห็นแย้งกับสว
ครับ อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการทำประชามติน่าจะ ทำได้
ครับ
ก็ทำได้เพียงแต่ว่าก็การตั้งสสรเพื่อที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนได้เห็นตัวอย่างของการแก้ไขรัฐธรรมนูญประกอบการตัดสินใจแล้วก็ไปทำประชามตินะฮะ
อืม ครับ อืม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องถ้าเกิดว่า ไปโหวตตั้งสสรขึ้นมา
ครับ
คือมีหกยติถูกไหมฮะ
อืม
มีสองยติหนึ่งที่สองยติแรกเนี่ยตั้งสสร อีกสี่ยติเนี่ยเป็นการแก้รายมาตรา
อืม
คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าไปตั้งสสรแล้วเกิดโหวตคว่ำรายมาตรา
อืม
แล้วสสรเนี่ยจะมาแตะรายมาตราได้หรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องตัดอำนาจสวเรื่องคำสั่งคสชเหล่านี้นะ
ก็เพราะว่าสภาโหวตคว่ำยติพวกนี้ไปแล้ว
อืม
คุณหมอชลน่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในยติที่ได้มีการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ให้อำนาจเต็มกับสวเอาไว้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อให้เป็นเช่นนั้นตั้งสสรแต่โหวตคว่ำ
อืม
รายมาตราสสสรก็ยังมีศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะมาพิจารณารายมาตราเพียงแต่กรอบ
ครับ
กรอบของสสรที่เขียนเอาไว้ในยตินี้ก็คือไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองอันนี้เป็นไปตามยติที่เสนอแต่สุดท้ายยังไม่ได้โหวตฮะ
อืม ครับ